สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ กับช่อง YouTube Eva Iceland วันนี้ว่าพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เมืองหับนานะคะ ตรงนี้เป็นตลาดนัดคริสต์มาสนะคะ เขาจำลองให้เป็นหมู่บ้านของซานตาคลอสนะคะ เดี๋ยวว่าจะพาเข้าไปดู วันนี้หนาวมากนะคะ ประมาณลบแปดถึงลบสิบนะคะ ทุกคนจะใส่เสื้อผ้าแบบหนาๆมากเลยนะคะ ทั้งหมวกทั้งถุงมือนะคะ แสดงว่าหนาวมาก เดี๋ยวตามมาค่ะ เดี๋ยวว่าจะพาไปนะคะ ตามมาเรื่อยๆนะคะ ตามมาค่ะ ทางเดินมันก็จะเป็นสโนว์นะคะ แต่ตามมาอีกค่ะ ตามมาข้างใน อันนี้ว่าจะเข้ามาข้างในนะคะ ทางนี้นะคะ ทางนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านตลาดนัดคริสต์มาส ตรงนี้ก็จะปิดถนนเลยนะคะ คนก็จะเดินอย่างเดียวห้ามรถเข้ามานะคะ ปกติแล้วมันก็เป็นถนนค่ะ ถนนวันเวย์ แต่ว่าตอนนี้ต้องปิดนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนที่เขาพาลูกพาหลานมาเที่ยวที่ตลาดนัดคริสต์มาสนะคะ เขาจะเปิดเฉพาะตอนเย็นวันศุกร์นะคะ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นี้เขาก็จะเปิด วันนี้มันอากาศดีนะคะ ตอนนี้ถือว่าอากาศดีนะคะ เพราะว่ามันไม่มีสโนว์ตกแล้วก็ไม่มีลม ถ้าเป็นเมื่ออีกวันหนึ่งเมื่อวานนี้นะโหทั้งลมทั้งสโนว์ตกนะ ไม่มีใครออกจากบ้านนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ถือว่าอากาศปกติ แต่มันจะหนาวไปหน่อยแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีลมไม่มีสโนว์นี่ถือว่า ถือว่าเป็นโชคดีของคนไอซ์แลนด์แล้วนะคะ อันนี้ถือว่าอากาศดีมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวว่าจะให้ดูนะคะนี่ บรรยากาศจะมีแค่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นลาน เขาเรียกว่าลานอเนกประสงค์ที่เทศบาลเมืองฮับนานะคะ เขาจะจัดงานกิจกรรมนะคะ ตรงเนี้ย ไม่ว่ากิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมที่จัดงาน วันนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมของคริสต์มาส ตลาดนัดคริสต์มาสนะคะ เนี่ยค่ะ คนเยอะนะคะวันนี้ แต่ว่าก็ได้เดินแบบสบายนะคะ เพราะว่าลูก ลูกๆของว่าไม่มีใครตามมาด้วยเลยนะคะ แต่ว่าถามลูกไม่มีใครไปเลย เขาบอกแม่ฉันไม่ไปหรอกหนาว เขาไม่อยากออกมาหรอกหนาว เขาบอก เอาไม่ไปก็ไม่ต้องไป เดี๋ยวแม่ไปคนเดียวก็ได้ <laughs> ไม่ง้ออยู่แล้วนะคะ เพราะว่าว่าอยากจะมาซื้อของนะคะ วันนี้ต้องมาซื้อของ ให้ลูกด้วย ลูกไม่มาก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ง้อนะคะ <laughs> ออกมาเลยค่ะ เพราะว่าอากาศดีเนาะ เมื่อวานนี้เราอุดอู้อยู่ในบ้าน เพราะออกจากบ้านไม่ได้ สโนว์ท่วม แต่วันนี้อากาศดีปุ๊บ โอ้โห แต่ว่าจ้องไว้เลยนะคะ วันนี้ฉันจะต้องออก ฉันจะต้องออกจากบ้านให้ได้วันนี้ <laughs> นะคะ จ้องเอาไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ใน ในตลาดนั้นก็จะเป็นบรรยากาศอย่างเงี้ยค่ะ คนนี้ข้างหลังไอ้ว่าเนี้ยนะคะ เป็นขวัญใจเด็กๆนะคะ เด็กๆทุกคนที่มาเนี่ยอยากจะสัมผัสนะคะ อยากจะสัมผัส คนไอซ์แลนด์เขาเชื่อนะคะ ตามนิยายนะคะ ตามนิยายว่าคนข้างหลังไอ้ว่าเนี่ย เป็นแม่ของซานตาคลอสนะคะ
Oh yeah.
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแม่ของ ซานตาคลอส
Taka myndin, bitte, bitte, bitte taka myndin.
ซานตาคลอสของไอซ์แลนด์มี สิบสาม ตัวนะคะ มี สิบสาม
Svona.
ตน นี่ค่ะ อันนี้คือคุณแม่
Takk, takk.
คุณแม่ซานตาคลอส นะคะ ไอ้ว่าก็ขอเขาถ่ายรูปเรียบร้อย เขาก็เหยา เขาก็ ดีใจดีนะคะ คนไอซ์แลนด์เขาใจดี เขาหนาวมากๆนะคะ เขาต้องแต่งตัวแบบ ให้รัดกุมมากๆเลย เพราะว่าเขาจะต้องอยู่นานหลายชั่วโมง
Þarna var ég nú heppinn.
เขาจะต้องแต่งตัวหนาๆ ใส่ เสื้อผ้าหนาๆ
Herru, já, ég get kíkt á mömmu, hún er þarna einhvers staðar.
มากๆนะคะเห็นอย่างเงี้ย พวกเรามาแป๊บๆ
Má ég taka myndin?
พวกเราก็กลับแต่ว่า
Herru, það væri nú gaman.
แม่ซานตาคลอสจะต้องอยู่นาน
Herru, það er bara heimildarmynd.
อันนี้ซานตาคลอสนะคะนี่
Kanntu nær?
Já, ég var tilbúinn.
คนนี้เขาแต่งตัวเป็น
Svo,
ซานตาคลอส เขาก็จะต้องใส่เสื้อผ้า
var það mynd?
Já,
Svaka tækni ég þurfti
หนาๆเหมือนกัน
svona, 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 svona.
เพราะเขาจะต้องอยู่
Ég er nú alveg ruglaður hvernig þetta virkar.
นานหลายชั่วโมง
Já, bara að þakka þér.
นะคะ
Þetta var gaman.
เขาใจดีค่ะว่าขอเขาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทุกคน
Þetta var nú alveg frábært. Bless, bless.
ยิ้มแย้มแจ่มใสหมดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นความสุขของเด็กๆนะคะ
Pabbi!
ที่ได้มาเห็นซานตาคลอส ได้มาเห็นแม่ซานตาคลอสนะคะ นี่กขลค่ะกขลกขลก็ต้องมานะคะ วันนี้ช่วยกันเพราะว่าเราจะต้องไปซื้อของหลายอย่าง วันนี้ถือว่าเป็น วันที่คึกคักนะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าเงินสะพัดนะคะ เงินสะพัดในตลาดคริสต์มาสเนี่ยนะคะ เนี่ย เขาพาลูกหลานมานะคะ อย่างน้อยๆนะคะ ก็ต้องมีคนซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านคนละอย่างนะคะ อันนี้ร้านค้านะคะ เขาขายอะไรก็ไม่รู้คือ คือเขามัวแต่เล่นโทรศัพท์นะคะ แล้วเขาไม่สวัสดีลูกค้า แต่ว่าก็เดินผ่าน ดูค่ะ นี่เด็ก เด็กโชว์เต้นนะคะ โชว์เต้นให้แม่ซานตาคลอสดูค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆเขาก็ตื่นเต้นนะคะ เนี่ยได้เจอแม่ซานตาคลอส ที่ไอซ์แลนด์นะคะ เขาจะมี จะมีเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมานะคะ แม่ซานตาคลอสเนี่ยมีลูกทั้งหมด สิบสาม คนนะคะ ซานตาคลอสจะมี สิบสาม ตนนะคะ เขาจะผลัดกันลงมานะคะ ซานตาคลอสแต่ละตัวเนี่ย แต่ละตนเนี่ยขอโทษค่ะ เขาจะผลัดกันลงมา จากเขานะคะ บ้านจะอยู่บนเขา แล้วก็ สิบสาม ตนเนี่ยนิสัยจะแตกต่างกันหมดเลยนะคะ บาง บางตนก็ชอบกินสกี ชอบกินโยเกิร์ต บางคนชอบกินเนื้อสัตว์ บางคนชอบกินทัพพี บางคนชอบขี้แกล้ง บางคนชอบขี้ขโมยอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะมีสัญลักษณ์ของเขาที่ ที่แตกต่างกัน อันนี้คือแม่นะคะ แล้วแม่เนี่ยก็จะมีเรื่องเล่าก็คือ ถ้าเด็กคนไหนที่ดื้อนะคะ เด็กคนไหนที่ดื้อเนี่ย แม่ แม่ซานตาคลอสเนี่ยจะจับไปอยู่ด้วยนะคะ จะจับไปอยู่ด้วยที่บ้านบนเขานะคะ อันนี้ก็คือเรื่องที่พ่อแม่นะคะ จะใช้หลอกลูก ว่าลูกนี่ห้ามดื้อนะ ถ้าดื้อเนี่ยนะ เดี๋ยวแม่ซานตาคลอสนะ จะมาจับเธอไปอยู่ด้วยบนเขานะ แล้วเธอก็จะไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเรื่อง เรื่องที่เราเอาไว้ขู่เด็กๆ เวลาเด็กๆดื้อค่ะ เด็กๆเขาก็จะไม่ดื้อนะคะ ซานตาคลอสทั้งหมดนะคะ เขาจะผลัดกันลงมาก่อนคริสต์มาส มีทั้งหมด สิบสาม ตนก็จะมี จะมีลงเขามาประมาณวันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบเอ็ด ธันวา จะผลัดกันลงมาคนละวันนะคะ จะมาแบบให้รางวัลเด็กๆนะคะ เด็กๆเนี่ยจะต้องเอารองเท้านะคะ ของตนเองไปวางไว้ที่หน้าต่างนะคะ รองเท้าวางไว้ที่หน้าต่างเพื่อที่ซานตาคลอสที่จะมาหาเด็กๆในแต่ละวันเนี่ย จะให้ของขวัญนะคะ ตอนที่เราลูกเรายังเล็กๆกันนะคะ เราจะต้องรอให้ลูกเราหลับก่อนนะคะ ลูกไอ้ว่านี่มีหลายคนนะคะ ลูกก็จะวางหน้าต่างเลย รองเท้าวางที่หน้าต่างห้องใครห้องมันนะคะ เอาวางรองเท้าไปเลย แล้วพ่อกับแม่นะคะ จะต้องนั่งตั้งตารอนะคะ ตอนเย็นมาเนี่ยตั้งตารอเลยว่าเมื่อไรลูกๆนี่จะเข้านอนสักที เพื่อที่ <laughs> เพื่อที่พ่อกับแม่เนี่ยจะได้เอาของขวัญน่ะนะคะ ไป ไปวางไว้ที่รองเท้านะคะ ให้เด็กๆ พ่อกับแม่คือซานตาคลอสตัวจริงนะคะ ที่จะต้องทำหน้าที่ เอาของขวัญไปใส่ในรองเท้านะคะ เราเราต้องทำอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆคืน ทุกๆคืนจนกว่าจะถึงวันที่ยี่สิบสี่ธันวา นะคะ ของ จะซื้อขนมจะซื้อของกินจะซื้อของเล่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูวันนะคะ ถ้าวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ เราก็จะซื้อขนม จะซื้อแบบ ของกินให้ลูกนะคะ ถ้าวันปกตินะคะ วันธรรมดา วันธรรมดานี่ก็จะต้องซื้อของเล่น ซื้อหนังสือซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆค่ะ ใส่รองเท้าทุกวัน ต้องทำอย่างเงี้ยทุกวันจนกว่าลูกจะโต จนกว่าลูกจะรู้ความว่าซานตาคลอสตัวจริงคือพ่อกับแม่นะคะ แต่ว่าต้องทำอย่างนี้ตลอดเลย ต้องทำตลอดเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆเขาจะไปคุยกันที่โรงเรียนนะคะ ว่าเขาได้อะไร ในรองเท้าวันนี้นะคะ แล้วถ้า แล้วถ้าคนที่ดื้อนะคะ คนที่ดื้อนี่ ซานตาคลอสก็จะจะให้มันฝรั่งในรองเท้านะคะ แต่คราวเนี้ยพ่อแม่ไม่ทำร้ายจิตใจเด็กนะคะ เราจะไม่ทำร้ายจิตใจเด็กเลย ก็คือเราจะต้องให้ ให้ของลูกอะ่ะ เราต้องให้ลูกดีๆ นะคะ เพราะว่าลูกจะต้องไปคุยกับเพื่อนที่โรงเรียนว่าได้อะไร เราไม่ทำร้ายจิตใจเด็ก คือเราไม่ใส่ ไม่ใส่มันฝรั่งไอ้ว่าไม่เคยทำให้ลูกแบบเสียใจนะคะ เมียว่ามีเพื่อนฝรั่งคนหนึ่งนะคะ เขาใส่ เขาบอกว่าลูกเขามาดื้อมากเลยวันนั้นน่ะ เขาโมโหมาก เขาก็เลยใส่มะนาว ใส่มะนาวไปใน ไปในรองเท้าให้ลูกนะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นนะที่ว่าได้ยินเรื่องเนี้ยปุ๊บมันสะเทือนใจนะคะ สะเทือนใจมากสงสารเด็กมาก แต่เดี๋ยวนี้เขาโตแล้วค่ะ เด็กคนนั้นเขาก็โตไปแล้ว ดูค่ะ ดูไปเรื่อยๆ เด็กๆเขามีความสุขเห็นไหมคะ เขาไม่รู้เรื่องหรอกมีจริงหรือเปล่าซานตาคลอส พ่อกับแม่เนี่ยซานตาคลอสตัวจริงนะคะ ลูกบางคนก็จะเขียนเอาไว้เลยนะคะ ลูกบางคนนี่เขียนจดหมายไว้เลย ถึงซานตาคลอส ถ้าเธอมาวันนี้นะ ฉันอยากได้นั่นอยากได้นี่เลยนะคะ ถ้าเด็กเขาเขียนหนังสือเป็นแล้วนะคะ เขียนสั่งพ่อแม่เลย <laughs> อยากได้อะไรนะคะ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ ของกาชาด รายได้ทั้งหมดจะเข้ากาชาดนะคะนี่ และทีนี้ก็วันนี้มันหนาวมากนะคะ มีอาสาสมัครมาขายกาแฟแค่คนเดียวนะคะ คือคนใส่เสื้อสีขาว น่าสงสารนางนางมาขายคนเดียว ไม่มีเพื่อนมาช่วยเลยนะคะ อาสาสมัคร แล้วแต่ใครจะอาสามา ไม่ได้มีเงินให้นะคะ มีแต่ความความที่เราสมัครใจมาทำเอง นะคะ ขายกาแฟเพื่อที่จะรายได้เข้ากาชาดนะคะ ร้านค้ามีเยอะนะคะ ร้านไหนที่เขาทักทายลูกค้าดีเนี่ยเขาก็ขายดีนะคะ แล้วก็อาหารส่วนมากที่เขาขายก็จะเป็นพวก เอ่อปลาแซลมอนลมควันนะคะ แล้วก็จะมีพวก อะไรนะเค้กเค้กที่เป็น ทำมาจากบ้านนะคะ homemade นะคะ แล้วก็จะเป็นพวก หมวกถุงมืออะไรเงี้ยของถักอันนี้นะคะเครื่องประดับบนต้นคริสต์มาสทั้งหมดเป็นฝีมือของเด็กนักเรียนอนุบาลนะคะ นี่ค่ะ เด็กอนุบาลแล้วก็เด็กปหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะแค่นี้ นี่ค่ะเขาจะเขียนเอาไว้เลยนะคะพอถึงเวลานะคะพอถึงเวลาต้นคริสต์มาสมาตั้ง นะคะ โรงเรียนนะคะแต่ละโรงเรียนนะคะในในเขตเทศบาลเมืองหับนาเนี่ย จะต้องพาเด็กๆมาร้องเพลงนะคะ ร้องเพลงทำกิจกรรมรอบต้นคริสต์มาสต้นนี้นะคะ แล้วก็เอา สิ่งประดิษฐ์ที่ตัวเองประดิษฐ์ขึ้นเพื่อเพื่อมาแขวนที่ต้นคริสต์มาสต้นเนี้ยมาแขวนค่ะอันนี้คือกิจกรรมประจำปีที่เด็กๆต้องต้องทำนะคะส่วนมากเป็นเด็กอนุบาลนะคะที่ต้องทำ ถ้าสูงสุดก็น่าจะปหนึ่ง ครูจะพาขึ้นรถเมล์หรือเดินมานะคะ เดินมาแขวนเดินมาร้องเพลงที่นี่ เมื่อก่อนนะว่าทำงานอยู่แถวเนี้ยค่ะเห็นประจำ แล้วก็ได้ยินเด็กร้องเพลงประจำนะคะเมื่อก่อนนะว่าอยู่แถวนี้เลย เนี่ยค่ะวันนี้คึกคักค่ะดูสิบางคนก็กลัวนะคะเด็กบางคนเขาก็กลัวบางคนเขาก็ไม่กลัว แต่ส่วนมากเด็กไอซ์แลนด์เขา ฉลาดค่ะเขาไม่กลัวคนนะคะ นี่ค่ะ เราเห็นแบบนี้เราก็ เราแบบลูกเราโตแล้วอะ เราก็เลยมันนึกถึงอะค่ะตอนที่ลูกเรายังเล็กๆเขาก็สนุกสนานแบบนี้อะ แต่ว่าอยู่ตรงนี้นานนะคะ อยู่นานเลยแหละเพราะว่ามันมีหลายร้านหลายแบบ หลายอย่างที่เราอยากดูที่เราสนใจนะคะ วันนี้ไม่มีดนตรีนะคะทุกทีจะมีดนตรีอันนี้เป็นเวทีนะคะ จะมีดนตรีมี คอนเสิร์ตมีประกวดร้องเพลงอะไรเงี้ยค่ะ แต่วันนี้ไม่มี ก็เลย ก็ดีนะคะที่ไม่มีดนตรี เพราะว่ามันหนาวมากค่ะ หนาวมากจริงๆนะคะ ดูค่ะดูไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ เด็กๆนะคะ พอพ่อแม่พามาเที่ยวนะคะจะจำได้ว่าเขาไปแขวนไว้ตรงไหนนะคะเขาก็จะโชว์พ่อแม่เขาว่าสิ่งที่เขาทำมาจากโรงเรียนน่ะของเขาแขวนไว้ตรงไหน เขาจะโชว์บอกพ่อแม่เขาได้นะคะ คนไอซ์แลนด์เขาให้ความสำคัญกับเด็กมากนะคะ เด็กต้อง เด็กต้องสำคัญอันดับหนึ่ง นะคะ เด็กคือ ทรัพยากรมนุษย์ ที่ล้ำค่าประเมินค่าไม่ได้นะคะ อันนี้คือความคิดของของคนไอซ์แลนด์นะคะ เด็กต้องมาอันดับหนึ่ง นี่ค่ะ ทุกคนใส่เสื้อผ้าดีหมดนะคะ เพราะว่ามันหนาว ต้องใส่หนาๆเลยค่ะ สงสารนะคะ สงสารยายมากเลย ยายเขาทำงาน เขาต้องยืนนานหลายชั่วโมง ดูค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ เราเห็นแล้วเรามีความสุขค่ะ กิจกรรมดีๆ นี่ค่ะ อันนี้เป็นฝีมือนะคะ เป็นตัวอักษรนะคะ งานฝีมือ อันนี้เป็นตัวอักษรรูนนะคะ อักษรรูนก็คืออักษร สมัยก่อน อักษรโบราณของชาวไวกิ้งนะคะ มันจะเป็นสัญลักษณ์อย่างเงี้ยค่ะ ขยึกขยืออย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอักษรรูน นี่ค่ะ อันนี้เป็นคุณยายเขานั่งทำเองนะคะ คุณยายเขา คุณยายคนนี้เป็นเพื่อนของ ของแม่ยายของหลานชายว่า นะคะ แต่ว่าก็จะถ่ายรูปให้เขาดู ให้ถ่ายให้เขาให้เห็นนะคะ คุณยายเขาจะเย็บเองทุกอย่างนะคะ เนี่ย เย็บเองเย็บมือนะคะ กว่าจะทำได้แต่ละตัวนะคะ ตุ๊กตาเย็บมือ แล้วก็ใช้ได้ปั่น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 เนี่ย คุณยายเขาจัดการเองเขาถักเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องประดับตุ้มหูสร้อยแหวน อะไรคุณยายทำเอง อันนี้เป็นหินนำโชคนะคะ ทำเองหมดทุกอย่างค่ะ ขยันแล้วก็ขยันออกบูธนะคะ คุณยายเขาจะขยันไปออกบูธตามงานที่เป็นแบบเกี่ยวกับพวกวัฒนธรรมไวกิ้งนะคะ คุณยายเขาจะไปแทบทุกงานเลย เนี่ยค่ะ อาชีพของเขาเนี่ยค่ะ นั่งถัก นั่งถักแล้วก็ไปนั่งขายตามงานนะคะ ฝีมือดีค่ะ เขาถักเก่ง เราก็ขายได้ราคา นี่ค่ะ คนนี้ค่ะ คนนี้เป็นเพื่อนกับ แม่ยายของหลานชาย แต่ว่า เออ ต้องค่อยๆ <laughs> ต้องค่อยๆพูด <laughs> เดี๋ยวพูดผิดนะคะ อันนี้เป็นหินนำโชคนะคะ หินนำโชคที่มีตัวอักษรรุน นะ ถ้าใครมีติดกระเป๋าเขาบอกว่าจะโชคดี นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็ขายดีนะคะ ร้านคุณยายขายดีมากเลย ใจดีตลอด ยิ้มตลอด คุณตาคนนี้นะคะ นั่งเล่นหีบเพลงอยู่หลายเพลงนะคะแอว่ายืนฟังอยู่สักพักหนึ่งนะคะ พอคุณตาเล่นเสร็จนะคะแอว่าก็ให้รางวัลคุณตานะคะ เป็นขนมเค้กหนึ่งอันนะคะ ให้คุณตาเอากลับบ้าน คุณตาเขาตกใจมากเลยนะคะ ว่าทำไมว่าถึงให้เขาแต่ว่าบอกว่าเพราะเพราะว่าวันนี้เสียงเพลงของเธอทำให้ทุกคนที่ได้ยินมีความสุข ฉันเลยให้รางวัลเธอเป็นการตอบแทน แล้วก็บอกเขาว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสนะอุ๊ยคุณตาดีใจมากเลยกอดแต่ว่าใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณเขาที่เขาแบบเล่นเพลงให้ทุกคนได้มีความสุข ได้คลึกครื้นในเสียงเพลงของคุณตานะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ว่าต้องฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ Merry Christmas.